สวัสดีค่ะพี่ๆ FC ทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับช่องน้องสาพระแท้นะคะ เป็น EP ที่ 14 กันแล้วนะคะ วันนี้นะคะหนูจะลงคลิปไวหน่อยนะคะ เนื่องจากตอนเย็นนะคะมีภารกิจนะคะ ไปลอยกระทงกับครอบครัวค่ะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 เลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นพระลีลายืนค่ะ ของจังหวัดสุโขทัยนะคะ รายการนี้นะคะใหญ่มากนะคะ เท่าฝ่ามือหนึ่งเลย นี่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 1 ค่ะ หนูขอที่ 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 นะคะ มาเป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะคะ รายการนี้นะคะมีคราบดินติดอยู่เต็มองค์เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 2 หนูขอที่ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะมาเป็นสมเด็จค่ะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ รายการนี้เนื้อจะออกสีดำๆหน่อยนะคะ รายการนี้นะคะหนูขอที่ 300 บาทค่ะ เป็นรายการที่ 3 นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็นพระนาคปกนะคะ พระนาคปกเป็นพระประจำตัวคนเกิดวันเสาร์นะคะ รายการนี้นะคะเก่าจัดเลยนะคะ หนูขอที่ 300 บาทค่ะ 300 บาทพร้อมจัดส่งเลยนะคะ เป็นรายการที่ 4 ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 นะคะ มาเป็นปิดตาหูกระต่ายค่ะ ของหลวงปู่นาคนะคะ เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ รายการนี้นะคะหนูขอพี่ๆ FC ที่ 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็น เหรียญนะคะเป็น เหรียญพระสุทัศน์ศรีมุนีวงศ์นะคะ อยู่ในกรอบเลยนะคะด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรค่ะ รายการนี้นะคะหนูขอที่300 บาทค่ะเป็นรายการที่6นะคะ ค่ะรายการต่อไปนะคะมาเป็นรายการที่7ค่ะ รายการที่7นะคะเป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะคะปี13รุ่นหันข้างค่ะ รายการนี้นะคะหนูขอที่300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะคะ รายการนี้นะคะขอที่300 บาทค่ะ ค่ะรายการนี้300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็น เหรียญนะคะหลวงพ่อพยอมค่ะ เหรียญหลวงพ่อพยอม วัดสระแก้วเนรมิตนะคะเป็นเหรียญปี19ค่ะ รายการนี้นะคะหนูขอที่300 บาทค่ะ ค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะเป็น หลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะคะ มีคราบเขียวๆก่ออยู่ตามองค์นะคะ รายการนี้นะคะหนูขอที่300 บาทค่ะ เป็น รายการที่10นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่11ค่ะ รายการที่11นะคะเป็นพระไพลีพินาศค่ะ รายการนี้นะคะพระไพลีพินาศหนูขอที่300 บาทค่ะ ค่ะรายการต่อไปนะคะเป็น หลวงพ่อเงินนะคะเป็น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการนี้นะคะหนูขอที่300 บาทค่ะเป็นหลวงพ่อเงินรายการที่12นะคะ รายการนี้นะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะมาเป็นเหรียญนะคะเป็น เหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคค่ะเป็นเหรียญปี17นะคะ รายการนี้นะคะหนูขอที่300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะมาเป็น เหรียญนะคะเหรียญพระครูปัญญานะคะ วุฒิวิบูลย์ค่ะ เป็นเหรียญปี17เช่นกันค่ะ รายการนี้นะคะเหรียญพระครูปัญญาขอที่300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็น รายการที่15ค่ะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการนี้นะคะหนูขอที่300 บาทค่ะ นี่นะคะรายการนี้ขอที่300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็น เหรียญหลวงพ่อมินะคะ เหรียญหลวงพ่อมิปี12ค่ะ รายการนี้นะคะขอที่300 บาทค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อมิ รายการต่อไปนะคะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะคราบดินเกาะเต็มองค์เลยนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะเป็นรายการที่17ค่ะรายการนี้นะคะขอที่300 บาทค่ะ รายการนี้นะคะ300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็น รายการที่18ค่ะ18นะคะมาเป็นปิดตากลีบบัวข้างเม็ดนะคะเป็น เนื้อชินตะกั่วนะคะ เป็นของหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะคะ นี่นะคะรายการนี้นะคะ300 บาทค่ะเป็น รายการที่18ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่19ค่ะ รายการที่19นะคะมาเป็น สมเด็จพระญาณ สังวรนะคะ ของวัดบวรนิเวศนะคะ รายการนี้นะคะหนูขอที่300 บาทค่ะ เป็นรายการที่19นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่20ค่ะ เป็น เหรียญหลวงพ่อโตพรหมรังสีนะคะ นี่นะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญปี15ค่ะ รายการนี้นะคะหนูขอที่300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็น รายการที่21ค่ะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ นี่นะคะไปดูเนื้อเขานะคะ รายการนี้นะคะหนูขอที่300 บาทค่ะ ค่ะรายการต่อไปนะคะเป็น เหรียญหลวงปู่ศรีนะคะเผื่อใครไม่ทันองค์แรกนะคะ EP นี้นะคะมีเหรียญหลวงปู่ศรี2องค์นะคะ เหรียญหลวงปู่ศรีปี19นะคะรายการนี้เป็น รายการที่22นะคะขอที่300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่23ค่ะเป็นรายการปิดท้ายนะคะเป็น นางพญาพิมพ์เขาโค้งนะคะ รายการนี้นะคะหนูขอที่300 บาทค่ะ ค่ะคลิป EP ที่14ได้จบลงแล้วนะคะ หนูขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามากดติดตามนะคะพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ